สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เขามองคุณยังไงเมื่อก่อน vs ตอนนี้นะคะ เมื่อก่อนกับตอนนี้เขาจะมองคุณเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง อ่ะ ขอดูหน่อยนะ เมื่อก่อนเขามองคุณยังไงคะ Knight of Swords Seven of Cups Ten of Wands Six of Wands อืม The Fool พลังงานของคุณเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะมีธาตุลมอยู่ในตัวนะคะ ธาตุลมธาตุไฟ ดูมีความใจร้อนนะ <laughs> ดูมีเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างรวดเร็วนะ เอ่อ ลัคนาหรือราศีของคุณเนี่ยอาจจะเป็น เอ่อ เมถุนตุลกุมนะคะ เมถุนตุลกุม เมษสิงห์ธนูนะ แล้วก็มีมีนด้วยนะคะ อืม อ่า คุณ เขามองว่าเมื่อก่อนนะ เขามองว่าคุณเนี่ยค่อนข้างเป็นคนใจร้อน คิดเร็วทำเร็ว เป็นคนที่มีอิสระทางความคิด อยากทำอะไรทำ เป็นคนที่ทำอะไรตามใจ ตามใจตัวเองอะ เอาความรู้สึกเป็นที่ตั้ง <laughs> แล้วก็มีความ มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว มีความ innocent คือซื่อสัตย์จริงใจกับความรู้สึกของตัวเองมากๆ ชอบก็คือชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ชัดเจน อยากทำอะไร ทำ ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังสักเท่าไหร่ มีความฝันทำเลย ไม่ ไม่คิดมากอะว่า เออ มันจะเป็นอะไรยังไง มันจะสำเร็จไหม มันทำแล้วมันจะ work ไหม มันจะดีไหม คุณรู้แค่ว่าคุณมีความฝัน คุณอยากทำ แล้วคุณก็ทำเลย อย่างเงี้ย และส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คุณก็ทำสำเร็จด้วยนะ อ่า คือไม่ได้แค่แบบเพ้อฝันเพ้อเจ้อไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มีความฝัน กล้าคิด แล้วก็กล้าทำ กล้าลงมือทำ แล้วเวลาคุณทำอะไรอ่ะ คุณจะมี passion กับสิ่งสิ่งนั้นมากๆ คุณจะทุ่มเทกับสิ่งสิ่งนั้นมากๆ คุณจะทำเต็มที่จนประสบความสำเร็จ เขาอะมองว่าคุณเป็นคนกล้าหาญ กล้ามากๆ กล้าที่จะทำตามใจตัวเอง กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ในแบบที่ไม่แคร์ใครด้วยซ้ำ คือไม่ไม่สนใจคำคัดค้านหรือคำทักท้วงของคนอื่นเลย อืม ค่อนข้างมีความมุทะลุดุดัน <laughs> คือคำว่ามุทะลุเนี่ยคือเหมือนกับว่าเวลาคุณทำอะไรอ่ะคุณใส่สุดอ่ะ คุณเต็มที่กับทุกๆสิ่งที่ที่คุณอยากจะทำ แล้วก็ค่อนข้างโลดโผน ทำอะไรโลดโผน คำว่าโลดโผนในที่นี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกิจกรรม adventure อะไรอย่างนี้อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณน่ะ คือคุณค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ โลดโผน อยากทำอะไรทำเลยอย่างเงี้ย ไม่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 ค่อยรอบคอบว่าอย่างนั้นเถอะอะแต่ แต่ก็โชคดีที่ความคิดหรือการตัดสินใจของคุณน่ะ มันส่วนใหญ่แล้วมันมันไปในทางที่ถูกต้อง คืออาจจะด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจความพยายามของคุณด้วย มันก็เลยทำให้สิ่งที่คุณทำมันประสบความสำเร็จ อืม แม้แต่ในเรื่องของความรักนะ <laughs> แม้แต่ในเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าคุณรักใครชอบใครอ่ะ คุณจีบเลย คุณจะเป็นคนกล้า คุณจะเป็นคนลุย คุณไม่ไม่ใช่คนขี้อาย ไม่ใช่คนเหนียวๆไม่ได้เป็นคนที่รอให้อีกฝ่ายมาจีบ หรือรอให้อีกฝ่ายเข้าหา ถ้าคุณสนใจใครคุณเข้าหาเองเลย นี่คุณไปจีบเขาด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เขาถึงรู้สึกอย่างนี้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้เมื่อก่อนนะ ที่เขามองคุณ แล้วตอนนี้ล่ะ แล้วตอนนี้ล่ะ เขามองว่าคุณเป็นยังไง จะเหมือนหรือแตกต่างกับเมื่อก่อน ตอนนี้ อุ๊ย <laughs> เมื่อกี้จำได้ไหมไพ่ The Fool ขึ้นมาปิดท้ายเนาะ แต่ตอนนี้ไพ่ The Fool ขึ้นมาเป็นใบแรกเลยค่ะ นะ The Fool Two of Swords อ๋อ Eight of Pentacles Tower Hangman อ๋อ มีการเปลี่ยนนะ เปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อย แต่เปลี่ยนไปในในแง่ดีนะ เราว่า คือเขามองว่าตอนเนี้ย คือคุณเองอ่ะก็ยังเป็นคนที่รักอิสระ แล้วก็ทำอะไรตามใจตัวเองอยู่ หรือว่ามีความกล้าหาญ กล้าคิดกล้าทำอยู่เหมือนเดิม แต่ว่ามันเหมือนกับมีมีความ เอ่อ ช้าลง หรือแบบเริ่มคิดอะไรมากขึ้น มีความรอบคอบมากขึ้น ใจเย็นลง นิ่งมากขึ้น แล้วก็มีความอดทนมากขึ้นด้วย เออ อาจจะด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของ คือคุณกับเขาอาจจะรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะเนาะ คนเราโตขึ้น มันก็มีพัฒนาการ หนึ่ง เอ่อ วัยวุฒิ ใช่ไหม อายุที่มากขึ้นนะคะ สองก็คือประสบการณ์ชีวิต ที่คุณผ่านมา มันก็อาจจะหล่อหลอมให้คุณแบบรู้สึกว่า เออ คุณต้องช้าลงนิดนึง คุณต้องคิดให้รอบคอบ คุณอาจจะต้องมีความลังเลบ้าง เขามองเมื่อก่อนอ่ะ คุณไม่มีความลังเลเลย อยากอะไรคือ ทำเลย อย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยคุณจะเริ่มมี มีคิดและ อ่า เริ่มมีคิด เริ่มมีช้าลงและ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เริ่มมีการอดทน มีการรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ดู ดูแบบโตขึ้นอ่ะ ดูนิ่งขึ้น แล้วก็ เออ มีการทำอะไรแบบเป็นสเต็ปมากขึ้น เมื่อก่อนคุณอาจจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรรวดเร็วไปหมดเลย ทำทุกอย่างแบบ พรึบทีเดียวอย่างเงี้ย แต่ แต่ณปัจจุบันน่ะ คุณจะเหมือน เหมือนมีการแบบวางแผน แล้วก็ค่อยๆทำแบบเป็นสเต็ป ช้าๆ แต่ชัวร์แต่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ย แต่ในเรื่องของความใจร้อนหุนหันถามว่ามีไหมยังมีบ้างนะคะ แล้วก็ยังเหมือนเป็นคนที่ เอ่อ ความคิดมีความคิดอะไรที่มัน ปุบปับ ความคิดรวดเร็ว อ่า หรือว่ามีการเปลี่ยนใจอะไรแบบ รวดเร็วได้เหมือนกัน อาจจะมีความอารมณ์ร้อนนิดนึง แต่ก็จะเป็นลักษณะที่ เอ่อ โกรธง่ายหายเร็ว อะไรอย่างนี้เนาะ ถ้า ถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์ ความโกรธ ความโมโห โกรธง่ายหายเร็ว เพราะภาพรวมเนี่ยคุณค่อนข้างเป็นคนอารมณ์ดี คุณไม่ค่อย ไม่ค่อยจะซีเรียส ไม่ค่อยจะโกรธ ไม่ค่อยจะเคือง แต่ว่า อ่ะ ถ้าโกรธก็คือ ก็คือชัดเจนว่าโกรธ ไม่เก็บอาการด้วย แต่ว่า อ่า อันนั้นอะเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อน ถ้าเมื่อก่อนอะเขาจะมองว่าถ้าคุณโกรธก็คือชัดเจนเลย อย่างที่บอกอะชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ โกรธก็คือโกรธ ก็จะแสดงออกมา ไม่พอใจก็พูดออกมาเลย แต่ณตอนนี้ ก็มีบ้าง ความชัดเจนยัง ยังมีอยู่ ความ ความโกรธง่ายหายเร็วยังมีอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่อง เรื่องอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มองว่า คุณจะอดทนมากขึ้น แต่ถ้าเรื่องที่แบบมันค่อนข้างใหญ่หน่อย หรือว่าคุณไม่โอเคกับสิ่งสิ่งนี้มากๆ อย่างเงี้ย คุณก็จะพูดออกมาเลย คุณก็จะแสดงจุดยืนของคุณออกมาอย่างชัดเจน อืม อันนี้คือความตรงไปตรงมาของคุณอะยังมีอยู่ ความชัดเจนของคุณยังมีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีความอดทนที่มากขึ้น เรื่องเล็กๆน้อยๆ ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยอะไรอย่างนี้ อืม ดูคุณโตขึ้นนะ อ่ะแล้วที่คุณเป็นแบบนี้ ณ ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ย เขารู้สึกยังไงกับการที่คุณเปลี่ยนไปแบบนี้ Six of Wands เฮ้ย เขาชื่นชมคุณนะ เขาชอบนะ เขารู้สึกว่าแบบ เออ คุณ คุณดีขึ้นน่ะ คุณไม่ใช่แค่ดีขึ้น แต่ดีมากด้วย อืม รู้สึกสงบ รู้สึกว่าคุณโตขึ้น รู้สึกว่าแบบ โอ้ มีความมั่นคง มีความหนักแน่นมากขึ้น แล้วก็เขามองว่า ถึงขนาดที่มองว่า คุณสามารถที่จะมาเป็นสามีหรือภรรยาเป็นครอบครัวของเขาในอนาคตได้ คนแบบนี้ลักษณะแบบนี้นิสัยแบบนี้ มองว่าคบกันได้ยาวๆ คบกันได้นานๆ อืม เขารู้สึกว่าเขาชอบที่คุณเป็นแบบนี้ เขาอาจจะด้วยความที่เขาเห็นพัฒนาการของคุณด้วย คุณโตขึ้น คุณมีความคิดมากขึ้น คุณแต่ข้อดีของคุณ คุณก็ยังรักษาไว้อยู่นะ แต่ว่ามันเหมือนก่อนหน้านั้นไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่คุณดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เขาถูกใจ เขาชอบ แล้วก็รู้สึกแบบ อ่ะ เชื่อมั่นในตัวคุณนะว่าวันหนึ่งคุณจะ คุณจะเติบโตมากกว่านี้ คุณจะนิ่ง คุณจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่าหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร มีคุณภาพ เออ คุณจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเป็นพ่อของลูก เป็นแม่ของลูกของเขาได้ เป็นคนในครอบครัวของเขาได้ สามารถฝากฝังฝากชีวิตอะไรไว้กับคุณได้ อืม อารมณ์นั้นนะคะ อ่ะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ